อ่าขอโทษที่มาสายครับ
ฮะไอ้บ้าโคจิโร่นี่แกไปไหนมา ในโอกาสที่แกกลับมา คืนนี้เราสองคนจัดหนักกันดีกว่าไหม
คนจูเล็กๆน่ะไม่ต้องเสือกเลย
ฮะ
ฮะไม่จริงนะ
อะไรเนี่ย ตัวไอ้เจ้าโคจิโร่มันก็เอาความลับของข้ามาขายอย่างนั้นเหรอ
ตัวตั้งใหญ่นึกว่าจะใหญ่ด้วยซะอีก
บ้าเอ้ย
ขอโทษนะครับมันเล็กเกินไป คุณเอาไว้เยี่ยวเถอะนะครับ
เอาไว้เยี่ยวงั้นเหรอ นี่แก เออตายซะเถอะโคจิโร่ ทำไมถึงหยุดโจมตีล่ะข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
หยุดก่อนครับ ท่านคงไม่อยากให้คนอื่นรู้หรอกนะครับว่าท่านน่ะสิบวิเศษฮะ
ค่ะ ค่ะ ขอร้องแล้วนะโคจิโร่เลิกพูดสักทีเถอะ แค่นี้ฉันก็ขายหน้าคนอื่นจะแย่อยู่แล้ว ขอแล้วนะโคจิโร่
เออก็ได้ครับแต่ท่านอย่ามาเซ้าซี้ผมนะครับไม่งั้นผมจะบอกคนอื่นอีก ฮะอาจารย์เซนเงิน ที่มาก็เพราะว่าได้ยินข่าวลือว่าของท่านนั้นใหญ่มากก็เลยอยากจะลองจัดสักดอกขอความกรุณาด้วยนะครับ
เอาอย่างนั้นก็ได้ ถึงสะโพกข้าจะไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน เออ เอาละข้าจะทำให้เจ้านั่งไม่ได้ไปทั้งวันเลยละโคจิโร่
ในเวลากลางดึก
เออคิมูจิมากเลยนะครับอาจารย์เซเงน